What's going on?
วันนี้คุณพอใจในชีวิตแค่ไหน เป้าหมายที่คุณอยากได้มาเติมเต็มชีวิตคุณคืออะไร เชิญลองสัมผัสกับโอกาสทางธุรกิจแบบใหม่ ที่ให้ผลลัพธ์คุ้มค่าที่สุดในชีวิตคุณ Agel Enterprise ธุรกิจเครือข่ายที่ประสบความสำเร็จสูงสุดจากประเทศสหรัฐอเมริกา
ผมเชื่อว่าอาจารย์เอเนี่ยเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับใครที่คิดว่าความฝันของเขาเนี่ยยิ่งใหญ่แล้วก็แรงพอ
เรามักจะสอนให้เด็กมีความรู้เพื่อไปทำงาน แต่วันนี้เนี่ยเราสอนให้เด็ก มีความรู้เพื่อไปทำเงิน
เครือข่ายเนี่ยคนรู้จักเยอะ แต่รู้จริงมีน้อย
ถามว่าอาเจลมีคนรู้จักไหม มีคนบอกว่ายังไม่รู้จักนั่นแหละผมปิ๊งเลย
ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนทั่วทั้งโลกเนี่ยเราแค่มีโทรศัพท์คอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องก็ทำธุรกิจได้
มันไม่เคยมีสินค้าอย่างนี้มาก่อนในโลกนะครับ สินค้าอยู่ในซองเจลที่สามารถจะแกะซองแล้วก็ทานเข้าปากได้เลยเนี่ยมันไม่เคยมีมาก่อนนะครับงั้นผมสนใจเรื่องสองส่วนก็คือเรื่องของแผนที่รหัสเดียวทั่วโลกและสินค้าที่แปลกใหม่
อาเจลคือทางลัดสู่ความสำเร็จ อาเจลคือโอกาสที่ดีสำหรับทุกๆคนครับ
แม่ผมเนี่ยป่วยเป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษนะครับ แล้วก็ต้องกินยาติดต่อกันเป็นปีๆเลยนะผมก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งของอาเจลที่ชื่อว่า Exo กับอูมินะให้ท่านทาน หลังจากนั้นเนี่ยท่านก็มีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นนะครับ
ลูกสาวเนี่ยอายุ 11 ปีนะคะ แล้วก็เธอเป็นภูมิแพ้ ตั้งแต่เจอผลิตภัณฑ์ตัวอูมิ ซึ่งมันช่วยในเรื่องการภูมิแพ้ ก็เลยลองให้ลูกทาน ปรากฏว่าอาการที่ลูกเป็นเนี่ยนะคะ ลูกหายหมดเลย ไม่มีอาการเหล่านั้นเลย
แม่ปัดค่ะมีไขมันในเลือดสูง แล้วก็เป็นเบาหวานนะคะ หลังจากที่ แนะนำฮาร์ทนะคะ แล้วก็อูมิเนี่ยแม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีขึ้นทำให้ลดภาวะเสี่ยงภาวะแทรกซ้อนที่จะทำให้แกเป็นอัมพฤกษ์ซ้ำเนี่ยได้ดีมากๆ
ตัวผมเองเนี่ยกระดูก C5 C6 เคลื่อนครับ แล้วก็ชาแขนซ้ายนะครับ แล้วก็กินเอเจลมาโดยตลอดนะครับ ไม่น่าเชื่อครับ ผ่านมาประมาณ 3 เดือนครึ่งถึงประมาณ 4 เดือน ตอนนี้ผมหาย 100%นะครับ
ผมทดลองทานเองครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมีปัญหาเรื่องเข่านะฮะช่วงต้นปี 08 เนี่ยนะครับผมได้ไปแข่งแบดมา แล้วก็ล้มครับ หลังจากที่ได้รู้จักอาเจลได้ทดลองทานเฟกไป 2 กล่องนะฮะวันนี้เข่าผมถือว่าเกือบ 100% แล้วครับ
ผมบริโภคทุกตัวของเอเจลเลย แต่ตัวที่ประทับใจมากๆเนี่ยคืออูมิครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เพิ่มภูมิต้านทานได้ดีมาก เจ็บคอคออักเสบ ต่อเนื่องกัน 2-3 เดือนเป็นครั้งหนึ่ง2-3 เดือนเป็นครั้งหนึ่งเพราะว่าเรา ใช้งานหลอดคอเยอะ แต่ตั้งแต่ทำเอเจลมาเนี่ยปีเศษเนี่ยอาการที่ว่าเนี่ยไม่เคยเป็นอีกเลยครับ อันนี้คือตัวที่ผมประทับใจมากครับ
การที่จะรอให้เป็นโรคมะเร็งนะครับ โอกาสที่จะรักษามันเป็นไปได้ยากนะครับ ตัวผมเองเลยตัดสินใจที่จะดูแลตัวเองด้วยการบริโภคผลิตภัณฑ์อยู่2ตัวก็คือ EXO นะครับ และก็อูมิ
การใช้อาหารเสริมเป็นทางเลือกหนึ่งของการดูแลสุขภาพ นอกเหนือจากที่ท่านดูแลสุขภาพทั่วไป ครอบครัวผมทั้งครอบครัวทานอาเจลทั้งหมดครับ
การทานอาหารเสริมเนี่ยเป็นศาสตร์หนึ่งของการป้องกันนะครับ แล้วก็ฟื้นฟูร่างกายไม่ใช่การรักษาเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าถ้าเราได้มีการฟื้นฟูและป้องกันเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่ดี แล้วก็มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคน้อยลงเนี่ยคิดว่าทุกคนก็อยากจะเป็นอย่างนี้
คุณพ่อทานไปประมาณ 4 เดือน อาการเจ็บหน้าอกดีขึ้น หลังจากนั้นเราเจอใครเราพูดตลอดเลยว่าสินค้าตัวนี้ดีนะ จนไม่น่าเชื่อค่ะมีรายได้หลักแสน จากการที่กินดีแล้วบอกต่อนี่แหละค่ะ
ธุรกิจนี้เนี่ยเป็นธุรกิจที่แบ่งปันโอกาส เพื่อทำให้คนเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น ในขณะเดียวกันเนี่ยครับก็แบ่งปันโอกาสเพื่อทำให้แต่ละคนนะครับมีชีวิตที่ดีขึ้น
ตั้งแต่ที่ 11 ธันวาจนถึงวันที่ 31 ธันวา น้ำหนักผมลงไปประมาณ 10 กิโลครับ ซึ่ง 10 กิโลนี้แหละทำให้เกิดธุรกิจมหาศาลขึ้นมา เพราะมันมีประโยคเด็ดที่คนรอบข้างผมถามว่าคุณไปทำอะไรมา
ผมว่ามันไม่มีอะไรพิเศษกว่านี้แล้วในชั่วโมงนี้นะครับ สินค้าสุดยอดขนาดนี้ และแผนการตลาดซึ่งทำให้เอื้อต้องไปช่วยคนข้างล่างให้เขาสำเร็จ ถ้าเขาสำเร็จเราสำเร็จแน่นอน
จากการทำงานอย่างหนักนะครับ อินคัมหรือรายได้มันเข้ามาเร็วครับ คือเหนื่อยแต่มีความหวังครับสนุกครับ
ทางลัดที่จะทำให้ประสบความสำเร็จก็ขอให้คุณคิดว่าคุณทำได้เท่านั้นค่ะ
เป็นอะไรที่ตื่นเต้นสุดสุดชีวิตมันเหมือนกับเป็นภาพความฝันเฮ้ยเป็นจริงได้ไงเป็นจริงได้ไงแล้วมันเกิดขึ้นอย่างได้ไงในชีวิตเราเนี่ยนะครับซึ่งในชีวิตผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าถ้าเกิดผมมีตังค์เองคงไม่ซื้อครับแต่บังเอิญครับเอเจลให้เราฟรี
อาเจลคือธุรกิจที่เปิดโอกาสให้สำหรับทุกคนสามารถที่จะเข้ามาทำธุรกิจได้
ตัวผมเองไม่เคยมีประสบการณ์ทางด้านนี้มาก่อนครับแต่โชคดีที่นี่มีระบบนะครับที่จะสอนผมครับตั้งแต่เริ่มต้นว่า 1 2 3 4 ต้องทำอย่างไรบ้าง
ถ้าเทียบกับสมัยที่เป็นข้าราชการเนี่ยต้องบอกว่ามันต่างกันมากนะครับรายได้ต่างกันถึง 20 เท่า
แสดงว่าคุณสามารถที่จะเข้ามาทำและประสบความสำเร็จได้เช่นกัน
ไอ้สิ่งที่เขาเรียกว่าคลื่นลูกหลังเนี่ยจะมาแรงกว่าคลื่นลูกหน้าเนี่ยมีจริงนะครับทำไมคนโน้นก็สำเร็จคนนั้นก็สำเร็จคนนี้ก็สำเร็จแล้วทำไมคนสำเร็จคนนั้นจะขอเป็นเราบ้างไม่ได้
ถึงแม้ว่าท่านเนี่ยไม่มีประสบการณ์ในธุรกิจเครือข่ายมาก่อนนะครับหรือไม่ได้จบการศึกษาสูงนะครับหรือไม่ได้รู้จักคนเยอะหรือพูดไม่เก่งนะครับก็สามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ได้
ตัวผมเองเนี่ยไปให้ถึงเป้าหมายที่ผมต้องการคืออิสระทางการเงินและเวลา
เอเจลคือคำตอบที่ดีที่สุดค่ะ
อนาคตที่คุณคาดหวังว่าจะได้เนี่ยมันไม่มีอะไรท้าทายเลย คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงที่นี่เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคุณ
ถ้าปราศจากโอกาสนะคะ ความสามารถของคุณก็จะไร้ผล แต่อาเจลเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับทุกๆคน
ถ้าคุณต้องการเที่ยวทั่วโลกฟรี คุณทำ Agel คุณได้สิ่งนั้นแน่นอน
หลายๆคนยังลังเลยังสงสัยอยู่ว่ามันจะมั่นคงไหมมันจะให้จริงไหมนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่าปีที่ผ่านมานะครับรถเบนซ์ออกไปแล้ว9คันครับ
วันนี้ครับเอเจลทำให้ผมนะครับได้กองทุนรถเบนซ์คันล่าสุดของประเทศไทยนะครับคนไม่มีประสบการณ์เครือข่ายอย่างผมทำได้คุณก็ทำได้แน่นอนครับ
อยากให้ตัดสินใจเร็วที่สุดเพราะณตอนนี้ Agel เป็นอะไรที่รุนแรงร้อนแรงและรวดเร็วที่สุดในโลก
หมดเวลาที่เราไปปลูกต้นไม้ให้กับเจ้าของที่ดินอีกแล้วครับ เราต้องมาปลูกต้นไม้ในที่ดินของเราเอง
3 ท็อปพินมาอยู่ที่นี่แล้วผมตัวน้อยๆนะสูงแค่181เนี่ยแล้วทำไมต้องคิดมากตัดสินใจกระโดดมาเลยครับ
วันนี้ที่คุณทำงานเนี่ยสุขภาพคุณดีขึ้นหรือแย่ลง คุณมีเวลามากขึ้นให้กับครอบครัวหรือน้อยลง คุณได้ไปเที่ยวมากขึ้น หรือคุณหวังว่าจะได้ไปเที่ยวอย่างเดียว ลองเข้ามาดูครับว่าธุรกิจ Agel ให้อะไรคุณได้บ้าง
เรียกว่าให้ความหวังใหม่ทั้งชีวิตเลย
พอเข้ามาทำธุรกิจ Agel นะคะ เพียงเวลาไม่ถึง 2 ปี ชีวิตของปูได้เปลี่ยนไปมากเลยค่ะ
มาสร้างความแปลกใหม่และการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นของครอบครัวของชีวิตคุณนะครับ โดยการเข้ามาสู่ธุรกิจเอเจล
ก็บอกว่าเงินหาที่ไหนก็ได้นะครับ ถ้าจะเปลี่ยนชีวิตต้องธุรกิจเครือข่าย ถ้าเป็นตึกเครือข่ายต้องเป็นเอเจลเท่านั้น
เครือข่ายเนี่ยเป็นธุรกิจที่ลงทุนน้อยนะคะ แล้วก็ได้มากได้เร็ว ความเสี่ยงไม่มี ก็อยากจะบอกสั้นๆง่ายๆเลยว่าถ้าปราศจากโอกาสนะคะ ความสามารถของคุณก็จะไร้ผล
ใช่แน่นอน 1,000%เห็นทางครับ เห็นทางเลย เห็นอนาคตเลยครับว่าจะเป็นยังไง
80% ของคนที่เข้ามาร่วมงานกับเอเจลแบบพาร์ทไทม์ นะครับ สามารถจะมีรายได้มากกว่า 10,000 บาทขึ้นไปต่อเดือนนะครับ ตั้งแต่เดือนแรกเลยครับ อย่าเพิ่งปฏิเสธสิ่งที่คุณยังไม่รู้จัก นะครับ เพราะคุณอาจจะปฏิเสธสิ่งที่ดีที่คุณกำลังมองหามาทั้งชีวิตก็ได้ครับ 1 ปีคุณจะมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนในเอเจลได้
ถึงเวลาไขว่คว้าโอกาสสำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ ค้นหาศักยภาพของตัวคุณเอง เพียงแค่คุณเปิดใจ แล้วร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จกับเรา Agel Enterprise Thailand